ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู วันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิวิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด เจาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ตัวเน้น ห้าสี่ และ เจ็ดสอง ชุด สาม ตัว สี่ห้าเจ็ด แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด สาม กับ หก เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง หกศูนย์ หกสอง หกสี่ ตัวเน้น สามสี่ และ หกหนึ่ง ชุด สาม ตัว ห้าสามหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด ห้า กับ แปด เจาะ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า ตัวเน้น ห้าเจ็ด และ แปดเจ็ด ชุด สาม ตัว หกห้าแปด แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลี วิ่งรูด สี่ กับ เก้า เจาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก ตัวเน้น สี่หนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ชุด สาม ตัว สามสี่เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ